มาค่ะเพื่อนๆ กลับมาอีกแล้วค่ะ มาต่อด้วย EP ที่ 3 นะคะ ในระหว่างที่ต่อด้วย EP ที่ 3 ขออนุญาตทำงานไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งสั่งของเข้าร้านค่ะ มาเยอะแยะเลยค่ะ ว่าด้วย EP ที่ 3 EP ที่ 2 ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า ทำไม ถึงต้องเป็นแบรนด์นี้ แล้วเจ้าของแบรนด์เป็นใครค่ะ ก็ด้วยความเชื่อนะคะทุกคนที่ เราอะ ได้กินได้ใช้แล้ว เราเห็นผลลัพธ์กับตัวเองแล้ว เราเชื่อสุดจิตสุดใจค่ะ เราก็เลย ตัดสินใจ เมื่อ 3 ปีที่แล้ว เป็นตัวแทนขายนะคะ ตัดสินใจเป็นตัวแทนขายเมื่อ 3 ปีที่แล้ว โดยขาย ทำเล่นๆนะคะ ไม่ได้ทำจริงจัง ขายประกอบกับ การทำงานบริษัท ก็คือเราเปิดช่องทางของรายได้อีกช่องทางหนึ่ง แต่เราไม่ทำจริงจังไม่ได้ด้วยเราเป็นพนักงานบริษัท เราจำเป็นต้องใช้เวลาที่ไม่ใช่เวลางานนะคะมาขาย เราก็เลยทำการสั่งซื้อสินค้า มาเป็นตัวแทนขายค่ะ เฉลยแล้วนะคะ แบรนด์นั้นก็คือแบรนด์นพเก้าค่ะ ชาสมุนไพรนพเก้านะคะ เจ้าของแบรนด์ชื่อคุณชนิตาค่ะ ท่านเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะคะ ท่านออกมาช่วยเหลือผู้คนนะคะ ท่าน เอาประสบการณ์ชีวิตตัวเอง มาเป็นแรงผลักดันในการที่ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อทำธุรกิจนี้ โดยท่านก็คิดค้นกินใช้จากตัวเองเช่นกันนะคะ จึงทำให้ มี ผลิตภัณฑ์ ชาสมุนไพรแบรนด์นพเก้าเกิดขึ้น ไปไหน